สูตรข่อยนี่
คือเจ้าว่าตัวนี้
สูตรข่อยตัวนี้
อืม
เรียบร้อย
สมุก ต้นมัน มันหมดสมุกอยู่เนาะ เอาสมุกมันคอยที่ได้ไปมาเข้าได้มันเนาะ
สบายดีสบายดี FCT นะหากเปิดสุขุสุคนเด้อว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยเฮาเนาะก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวัน สาวลาวคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะมาพบมาพ้อกับสาวมุกดามื้อนี้ก็ มามัดข้าวเนาะ <laughs> หลังจากที่ว่าเฮาได้เผยแพร่วิดีโอลงไปมื้อนั้นก็คือเพิ่นมาตัดข้าวให้ทั้งทงเลยเนาะ บัดทีนี้ก็ โอ้ฝนก็ตกอยู่ที่บ่ทา ต้องมากลุ่มมัดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผู้ชัวสิแล้วเนาะมัดก็ยังบ่ไปบ่มาสิได้อยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยถือว่ายัง โอ้หลายพอสมควรเฉพาะมัดนี่ก็สิบ่มือสองมือพุ่นน่ะเนาะ มัดตั้งแต่วานนี้เนาะยังบ่ทันแล้วเทื่อ ไปเดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งทางบ่าวทาเพิ่นมัดข้าวกันก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าข้าวพรใหญ่เพิ่นว่าเนาะ มัดกะ <laughs> กลัวฮอดกระโตลาวอีกเนาะว้าอุ่มหลุมมากใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเอาเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมแล้วก็ไปถามความรู้สึกบ่าวทากันก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่ว่าเพิ่นมามัดข้าวเนาะ <laughs> โดย ผู้ ป้าที่โต ยังเรียนใส่ลายอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยยังหลายอีดี จักสิเบิดยามใดเนาะ จ้าง กำลังซื้อมาคนหนึ่งเนาะ ก็มัดกะ คือว่าละข้าวเบิดถุงเนาะยังบ่ไปบ่มายังบ่ได้ครึ่งหนึ่งซ้ำ จ้ะ ป้า มัดข้าวบ่าวทา บ่าวทาเพิ่นสิเอาข้าวกระลุ่มได้บ่นี่ เอาข้าวกระลุ่มได้อยู่บ่นี่มันเหี่ยบ่แล้วหั่นน่ะ มันเหี่ยบ่แล้วนั่น
ช่วยเรียก
เอาเจ้าเบิ่งกว่านี่น่ะออกบ่เลยจะมัดได้นี่ จะมัดใหญ่โพด มัดใหญ่เจ้าบ่มัดใส่กลางมัน เออมามัดใหม่เด้อบ่ได้อันบ่ได้เด้นี่ เอาสำบายดีเด้อเจ้าก็เฮ็ดใหญ่โพดเจ้าก็ได้
โอ้ยสบายดี ซ้ำ อันนั้นสมุกกลัวให้กับตัวเจ้า ขอเฮ็ดนะ
มันซ้ำสองกระโตข่อยพุ่นได้นี่ โอ้ต่อตอกบ่
ต่อ ซ้ำกระลุม
สำกะลุง
แม่
ข่อยเชื่ออยู่
ว้าว จัดหนักจัดเต็มเลย โอเคนะ บ่ต้องอันว่า
ความรู้สึกเป็นจั่งใดบ่ทา ความรู้สึกเป็นจั่งใด
มันสึกนะ
เออ สภาพ
ทางบ้านก็ฮ้อนนิดนึง
เตอพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ปกติเฮาก็จ้างเพิ่นแต่ว่าเฮาก็ อยากช่วยเพิ่นสมมุติ
จ้างนำเฮ็ดนำเนาะ
ช่วยกัน
โดยนิบไว้แหน่เจ้ากะ
โอเค
โหแท้เนาะ ผู้มัดข้าวบ่ทาพ่อแม่พี่น้องข่อยย้านแต่เอาข้าวก็ลูมบ่ได้แล้วบ่ทาเจ้าเฮ็ดใหญ่พอดี
ฮะ
เฮ็ดใหญ่แท้นี่ เป็นตาย้านก็ดอกเนาะมันปักใหญ่นี่
มามาห่มเยอะ พอต้องมาห่มเยอะหนาเจ้าสิเดินหนาเจ้าสีดำสมมุติ
ก็ <laughs> บ่แม่นเป็นห่วงเจ้าของว่าเจ้าของบ่มีหมวก เออ เด้อ อาจจะได้อันย่างเลาะเกี่ยวอันข้าวตัวที่เป็นเกี่ยวบ่เบิดนี่ก็คือสิหลายเติบอยู่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ข่อยก็บ่ได้ลองเบิ่งนำบ่าวทาก่อนเด้อ เดี๋ยวทางสาวมุกดาก็สิไปซอยบ่าวทาลองเบิ่งเนาะจักบาทหนึ่ง พิสูจน์ลองเบิ่งเนาะว่าเป็นแนวใด ผู้ทางบ่าวทาละมัดก็โอ้เบิ่งเก็บเครื่องข่อยออกก่อน
เอาเครื่องไหม
อ่ะโอเคเดี๋ยวทางสาวมุกดาก็สิ ไปซอยทางบ่าวทาเพิ่นเนาะ
จะซอยกันนะสมมุตินะ
เออเขายังบ่ทันตัดเลยนะบ่าวทา
มันตัดผมอยู่บนอยู่เออ เอาเกี่ยวมาเกี่ยวเลยสมมุติกัน
เกี่ยวจะถือมาอยู่บ่ล่ะ เดี๋ยวข่อยสิ
ตัวเฮาก็บ่ได้ไป ถ่ายคลิปสองมือนั่นเนาะสมมุติเนาะ
สองมือสามมือแล้วเนาะ
ก็ขอโทษขออภัยนะพ่อแม่พี่น้องนะ
เดี๋ยวข่อยต่อให้เจ้า
มื้ออื่นนี้ น่าจะได้ไปสมมุติเลย
ไปเอามืออื่น
แม่มือ เพราะว่าพ่อแม่พี่น้อง
<laughs>
ก็เบิ่งคลิปแบบธรรมชาติกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะสมมุติ
โดย ช่วงนี้ไปสายธรรมชาติเนาะ
ช่วงนี้เอาธรรมชาติก่อนนิดนึง
เดี๋ยวข่อยต่อให้เจ้า มัดเข่าอยู่นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ หลังจากที่ว่านั่นแหละ ที่ว่าเราได้ เกี่ยวข้าวใส่เครื่องปั่นของไทยเนาะป้าทา บัดนี้ก็มา
เกี่ยวแล้วบัดนี้
<laughs> ยากมัดบ่
ยากมัดเนาะสมมุติ
เลย
ว้าย
ขอว่ายากมัดใครกลัวยากเกี่ยวได้ป่ะทา ซาข่อยได้ เอาเกี่ยวเฮา มาเกี่ยวแบบมามัดนี่เฮาบ่ได้ห่วงน้ำข้าวปานใดเด้
พ่อแม่พี่น้องเลย พอพาให้เบิ่ง
ป้าบ่ทาจักเฮ็ดโพดโพดอกอันน่ะ
เขาว่าพา
สะว่าเฮ็ดใหญ่เนาะเจ้าก็ได้ เพิ่นบอกว่ากิ้งไปไปซี่เลยบ่ทากิ้งไปคือฉาบนี่เลย
ลูกแม่ก็ให้กันยากนะสมมุติ
โดย
ทางเขาทางด้วย บริ เอาแล้วสำนัก
คอ
เพราะว่าทำ บ่ถากับสามมุกเฮ็ดสองคนเนาะสองสมุกเนาะ คนนี้เนาะ
โดย
บ้านกับบ่ถาบ้านกับสามมุก
โดย
สองเที่ยวกับบ่ถามา กับสามมุกคือเก่า
สู่ซอง ผัวเมียเนาะ
พอได้กินไก่กินน้ำเพราะว่าข้าวกับแพงนะสมุกเลย
แพง
ไปซื้อกระเป๋าหนึ่งก็ พ่อแม่พี่น้องเลย700,000ปลายเดี๋ยวนี้
แพง
ที่พอ700,000นะ โคตรโต
ข้าวไหม้นี่บ่แม่น18แสนพุ่นบ่
ต่อมายังใช่
มัดข้าวข่อย ข้อยซี่ก็คักคือกันเนาะว่าถ้ากิ้งๆไปเลยเนาะ อืม อืม ข่อยเพื่อได้สองมัดก็จะยัง ผู้ บ่ถ่าย
ง่ายที่สุดเลย
เขาก็ลืม ใช้ต่อเด้เบิ่งเดี๋ยวข่อยสิ
ไม่เอาน้ำมาเกี่ยวแล้วสมุกก็บ่ได้นี่
โดย
ว่ายังบ่ได้เรื่องได้นะสมุกเนาะ
โดย
เราขั้นตอนจ้ะ
เดี๋ยวข่อยสิต่อตอกไว้ให้นะมันจะง่าย ข่อยยันแต่เข้าเครื่องปั่นได้บ่ถาบ่ได้
จบนะ
<laughs> ข่อยยังเข้าบ่ได้อยู่ข่อยเบิ่ง ก็บ่ทางเฮ็ดมัดใหญ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ง่ายเลยค่ะ
ตัวตอกไว้ให้บ่าวทา แล้วจังมัดง่าย จากเฮ็ดโพดโพดเนาะบ่าวทาเฮ็ดเป็นตาย้านกว่า
ว่าง่ายสมมุติ เอากล้องมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเขาแย่งสมมุติ
<laughs> ขอเบิ่งหน่อยขอยยังย้าน ถูก อ๋อ มัดเข่าบ่าวทาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มัดเข่ายักษ์ บ่าวทาขอเบิ่งขอย้านเข่าก็รู้บ่ได้บ่าวทาเจ้าเฮ็ดน้อยๆนึกว่า ผู้มานี่โหดเนาะนี่เรามัดจักซ้อนอันนี้
บ่จักสมุก บ่ต้องห่วง
กลัวก็รู้อีกอันนี้
โพดโพ
โพดโพบ่าวทาเฮ็ด เจ้าก็มัดนั่นแน่
ก็สามมุกคือกันนะโทษแต่ นี่แต่ว่าบ่ทา
ข่อยยังธรรมดาอยู่ <laughs> ข่อย
เจ้ากันเนาะ
ข่อยธรรมดาแน่ข่อยนะ
เจ้าธรรมดาอยู่บ่ ที่การ
ยังคือป้ายกันนั่นน่ะค่ะ
ว่าทาเนี่ยมันเก่งนะ ใช่แต่เพราะว่ามันตัดอัน
โอ้คันเฮ็ดอันมันป้ายกับฉันจะเฮ็ดมันใหญ่ไหมมันบิดอันเข่าเลย
ตัวมันอยู่ข้างหน้าสมมุติ
หมูวิดกันได้ภาษาผู้ชนนี่นะหมูวิดได้น่ะ เจ้าต้องเอาตอกสอดอยู่ลุ่มพุ่น เออ
เราต้องอยู่หัวหน้าพี่สมมุติ มาต้องเดียวกันเนาะ
อู้สภาพมัดเข่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> จักสิเป็นแนวใดเนาะ รอดบ่ว่าถ้าเขายันคู่โคกบ่ได้ข่อยมึงแน่ สภาพนะ เครื่องเดียว มักไงโพดโพอีหลีนี่ โพดโพมัดเข่าว่าทา
สมมุติว่า
เบิ่งเดี๋ยวข่อยสิมามัดตัวนี้
น้องขอจะจับกล้องให้พ่อแม่พี่น้อง
อ่ะ
สามมุกเนาะมันเราพาเป็นมือกล้องเพิ่น โอ้สามมุกเสร็จแล้ว
กิ้งไปมาถ่ายให้เพิ่นบอก
นี่ก็คือฝาได้บ่สมมุติ
เงิน
ขึ้นไป
ตาเฮาสิพ่อเนาะใส่ต่อข่อย
โอ้ตัวนั้นบ่สมมุติ
อันนี้สูตรข่อยอันนี้
คือเจ้าว่าตัวนี้
สูตรข่อยตัวนี้ เรียบร้อย
สมุก เรียบร้อย
ถ้าพี่เราข่อยสิกิ้งมาพี่
แค่ขอจับกล้องไอ้เจ้าเลิศอยู่นี่
ฮะ คักบ่ เพนได้เนาะ
สมุก แค่ตัวนี้ผมบ่แม่นพี่น้อง เป็นพวกเรา สมุก นักไง ปู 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 ปู
เจ้าก็โพดโพดอ้าวฮะจนรุด
โอ้ ยปู
ท่วงข่อยแห้งโพด
ดึงหาพวกเชื่อเราดึง
มัน เส้นใหญ่เส้นน้อยนะว่าถามมัน
บ่
จักมัดยาก คันใหญ่นะใหญ่เบิดใครอยู่
เจ้าก็ดึงไปเรื่อยวะ
เอ้า ดึงที่เขามัดขาใหญ่ที่ต้องมัดให้แน่นเด้
เนี่ย ทำคะแนนเฮียเป็นเฮียเนาะผม
เป็นสายน้ำก็มี มาพี่นะว่าค่ะ
จะได้ไม่สนุก เนาะอะไรมันเนาะ เอาไปเก็บเอานะ
เจ้าถือต่อมาข่อยดู
ยังหลายสมุกวิชาที่เอา ตัวนั้นมันง่ายเลย เอาแถวนี้กันบ้างสมุก
แถวนี้ก่อน
เขียวเนาะ
แถวห่มก่อน
ที่จะ เอาไปเป็นช็อตเนาะ แบบนี้กัน เรียบร้อยป่ะสมุก โอเคเห็นตึกตึง
บ่ถามเลย โอ้
แต่แล้วสมุก เอามันชุดแถวนั้นบ้าเจ้าปะ
ใครอยู่ มาไม่ต่อ
มาสาราตอนให้เจ้าคนเดียวเลย เอาต่อพอดีชุด จะ แถวนี้ก่อนกี่ต่อ เจ้าต่อแถวนี้ได้บ่น่ะ
อยู่ใส่เขาก็ต่อเบิด
จะเก็บเบิดในเรื่องสมุกเรื่องเขา
ไหลได้นี่
สมุกเด้อ ที่ข้าจะสมุก
จังบ่เฮียเนาะ พรเขายากได้หนึ่งบ่ค่ะ
อันนี้เป็น มันหมดอยู่สมุกเนาะ เอาสมุกมันคอยที่ได้ไปมัดเขาได้มันเนาะ
เจ้าว่าสิมานี่โห
ให้เจ้าจับเองได้นี่เด้อ
ข่อยจำให้เจ้าแล้วบัดมา
นี่นะครับ
โอเคบัดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็สิต่อตอกให้ทางบาทาเพิ่นเนาะ
ต่อไปของก็
ต่อตอกให้เจ้า จะดึงซิบแฮงก็ยังบ่ขาด คันข่อยต่อให้ โอ้ยมุมมืดแท้นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นางผิดชีวิตเปลี่ยนเลยเนาะ นางผิดมุม ช่วงนี้ก็ยังกึบน้ำข้าวนาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็บ่ได้ไปทางใดเนาะก็เฮ็ดคลิปธรรมชาติตามไร่ตามนาให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ เพราะว่ามันยากทุกคนเลยเพราะว่าทางสาวมุกดาก็ บ่มีไผเบิ่งเนาะมีแต่ทางสาวมุกกับบ่าวทาเพิ่น ก็เลยต้องมาเอาเวียกตัวเองให้แล้วก่อนเนาะ ป้าไว้เป็นมือเป็นสองเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือสิแห้งแล้วล่ะ เดี๋ยวเราสิบ่ลองอัน ต่อตอกลงเบิ่งเนาะ บ่ถาบ่ต้องอันต่อตอกก็ได้บ่ถาเอ้ย ขอบ่ต่อตอกใครกว่า มันสิไวกว่าแม่น ขอบ่ต่อตอกไวกว่า อันนี้ก็เป็น ครั้งแรกเนาะพ่อแม่พี่น้องที่ สาวมุกดามัดเข่าเนาะ ปกติก็บ่ค่อยเฮ็ดเนาะ เพราะ อยู่บ้านแต่ก่อนก็ ไปเฮ็ดเวียกโรงงาน ก็จะบ่ค่อย มัดข้าวมัดน้ำเนาะ ส่วนหลายก็มีแต่ทางบ่าวถาเพิ่น พอเราอยู่เฮือน แต่ว่าปีนี้ เรา อยู่เฮือนเนาะก็เลย เฮ็ดซอยกันปีนี้เนาะ ผู้ มันปักไง จะลองมัด บ่ต่อต่อนะเขาว่าบ่ต่อต่อง่ายกว่า แม่น เมื่อยบ่บาทา อ่องโอโอกันเนาะบาทา หึ มันกลางหญ้าเนาะพ่อแม่พี่น้องให้นี่มันอยากมีหญ้าตัว เดี๋ยวทางสามมุกดากะ <laughs> เสเบิ่งพรเข่าเนาะพ่อแม่พี่น้องกะสิประมาณนี้เลยเนาะ พอเฮาปั่นเครื่องกับแบบ บ่ได้มัดแบบว่าแบบมีลีมีลายแบบ ให้มันงามปานใดเนาะ เอาจังใดกะทางสามมุกดากะสิได้ขอตัวจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี